สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับท่านที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่2นะครับเพื่อจะติดตามเนื้อหาสำหรับคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เคยประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์กับผมนะครับ2ตอนที่แล้วและสนใจตอนที่3นะครับซึ่งเป็นตอนต่อจาก2ตอนที่แล้วก็ต้องบอกว่าต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่3จะพูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่ผมคาดการณ์ผ่านมุมมองวรรณการนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะหลังตลาด crash นะครับหลังเกิด เศรษฐกิจที่เรียกว่า Great Reset ขึ้นนะครับอะไรจะเกิดขึ้นตามมาในทศวรรษ 2020 เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้ยังไม่เกิดนะครับก็ยังไม่ทำนะแต่ว่าขณะนี้มีอาการแทรกซ้อนในเรื่องของสงครามนะที่เกิดขึ้นนะครับก็ติดตามดูกันนะครับ สำหรับท่านที่นะเป็นผู้รับชมทั่วไปนะครับที่ยังไม่ค่อยรู้เข้าใจนะเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเงินโลกนะครับเงินสร้างขึ้นมาได้อย่างไรนะจากอดีตมาถึงปัจจุบันนะครับก็แนะนำนะครับอันนี้ก็เป็นคอร์สสัมมนาออนไลน์นะครับที่มีค่าใช้จ่ายนะครับท่านสามารถนะสมัครเข้ามานะครับรับฟังนะสัมมนาออนไลน์ได้นะครับ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับจะจัดขึ้นในเสาร์ที่ 19 มีนาคม 65 เวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับ 3 ชั่วโมงเต็มท่านที่สนใจติดต่อผ่านเข้ามาใน LINE ID ผมนะครับเส9599นะครับในการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้จะมีเนื้อหานะสำคัญอย่างนี้นะครับคือความสำคัญของเงินการสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบันเงินกับหนี้สินเงินกับอำนาจเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาคเงินกับเศรษฐกิจเงินคือความชั่วร้ายใช่ไหม เงินจากระบบธนาคารกลางนะปัญหาเศรษฐกิจและการเงินขณะปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษ เอาละครับก็จะมาวิเคราะห์นะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันต่อไปนะครับผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะครับจำนวนมากนะที่ดูช่องผมเนี่ยถ้ามีเครื่องย้อนเวลากลับไปในอดีตนะเครื่อง Time Machine เนี่ยผมว่าส่วนใหญ่เลยนะครับอยากจะย้อนกลับไปเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้วนะเมื่อ ช่วงเวลานั้นนะครับที่รัสเซียได้ยื่นข้อเสนอนะครับให้ทางด้านสหรัฐและเนโต้นะครับให้ทำสนธิสัญญานะครับว่ายูเครนเนี่ยนะควรจะเป็นกลางไม่ควรจะรับยูเครนเป็นสมาชิกและสหรัฐเนโต้นะครับไม่ควรจะขยายมาทางตะวันออก ถ้าตรงนั้นได้ข้อตกลงนะได้สนธิสัญญารับรองด้วยกฎหมายตามที่รัสเซียต้องการ เราคงอาจจะไม่เห็นสงครามที่ระเบิดขึ้นในวันนี้นะผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอยากให้เกิดสันติภาพรวมถึงผมด้วยนะ แต่แน่นอนครับอาจจะมีคนส่วนน้อยนะที่มองถึงการยืนหยัดที่จะสู้กันแบบนี้แล้วเกิดสงครามนะเพื่อความถูกต้องอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ผมบอกแล้วว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นนะทั้งสองประเทศนะประชาชนแล้วก็เกิดขึ้นทั่วโลก เมื่อรัสเซียนะครับตัดสินใจเดินหมากนะในการพิฆาตยูเครนนะนั่นหมายถึงว่าส่งกองทัพนะบุกเข้าไปรุกรานยูเครนนะยึดยูเครนนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับ เกมมันก็เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน เมื่อรัสเซียนะใช้กองทัพนะใช้กำลังนะเข้ายึดยูเครนเช่นนี้ นะครับ แล้วสิ่งที่จะเป็นต่อไปคืออะไรนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่ารัสเซียสามารถยึดยูเครนได้นะแบบเต็มรูปแบบหรือไม่นะถ้ารัสเซีย ยังไหว นะนั่นก็คือว่ามีแรงต่อต้านจากทั่วโลกนะครับถึง การที่รัสเซียใช้กองทัพนะบุกลุกรานเข้าไปในยูเครนนะมีการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็มีการลงประชามตินะ140 กว่าประเทศทั่วโลกเนี่ยคัดค้านนะที่รัสเซียใช้กองกำลังนะเข้าไปยึดยูเครน ก็มี 30 กว่าประเทศนะครับที่วางความเป็นกลางหรือเห็นด้วยกับทางรัสเซียนะครับ มันแรงกดดันทางเศรษฐกิจการเงินนะครับจะทำให้รัสเซียไปไหวต่อหรือไม่ แต่สิ่งที่ผมมองก็คือว่าปูตินนะครับไม่ยอมเสียยูเครนนะถึงขนาดขู่ว่าจะใช้นิวเคลียร์นะครับถ้าจำเป็นนะโดยการมีคำสั่งให้มีการเตรียมนะกองกำลังนิวเคลียร์นะในการยับยั้งนิวเคลียร์หรือแม้แต่การใช้นิวเคลียร์ในขั้นสูงสุดนะครับ มันเกมถ้าเรามองว่ารัสเซียไปไหวไปต่อนะอะไรจะเป็นหมากเกมต่อไปนะที่จะตามมานะครับเมื่อพิฆาตยูเครนแล้วนะครับเมื่อยูเครนเนี่ยต้องเสียให้รัสเซียแล้วใครมีหนาวๆร้อนๆ ก็แน่นอนครับ ประเทศที่มีเขตแดนที่มีชายแดนติดกับยูเครนนะแล้วก็ติดกับรัสเซีย นั่นก็คือทางด้านบนนะครับก็คือเอสโตเนีย นะครับรัสเวียนะลิทัวเนียนะครับแล้วก็ทาง ประเทศนะครับที่ติดกับทางด้านเบลารุสนะครับแล้วก็ทางด้านยูเครนนะโปแลนด์ฮังการีนะโรเมเนีย นะครับนะในแถบนี้นะครับนะที่ เขาเรียกว่า มีหนาวหนาวร้อนๆอ่ะนะเพราะว่าเราไม่ทราบเหมือนกันว่าเกมรุกถัดไปของรัสเซียเนี่ยมาเกมต่อไปคืออะไร คือบรรดากองเชียร์ในขณะนี้นะที่ส่งงบประมาณนะ อาวุธเข้ามาในยูเครนเนี่ย นะจะทำให้รัสเซียรู้สึกนะอย่างไรนะขุ่นข้องหมองใจนะประการใดนะครับอันนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่ามีหนาวหนาวร้อนๆนะใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ